ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
พี่ขึ้นไปดูแล้วเหรอ
ยังพูดเล่น
อ๋อ
ไม่เคยดู
พี่นี่ก็ไม่ธรรมดานะมาถึงก็ขึ้นเลย
ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะฮะผมขอให้จินตนาการนิดนึงนะครับว่ามันจะคล้ายๆข้างล่าง คือธีมจะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าอันนี้มันยัง
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จครับ
ข้างล่างเสร็จเยอะกว่า
เสร็จเยอะกว่าแต่ว่าเราก็ต้อง
มันโปร่งดีเนาะมันโปร่งดีเนาะ
เป็นประมาณไหน
อันนี้เขามี detail หมดเลย
เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ยังฉาบไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้วครับผม
เป็นสต็อกเกิลค่ะ
สตุกโก้ครับมันเหมือนกับ
เอางี้เบื่อไหมที่มาแล้วเจอคนไม่ค่อยมี taste ต้องมาถาม
ว้ายแรงมาก คุณเคน ธีรเดชแรงกับผมมาก
พี่ถือว่า taste เรื่อง taste มันคนละเลเวลกัน
ครับผม ให้เขาคนหนึ่งเพราะเขาคือเคน ธีรเดช
อธิบายก่อนนะฝั่งนู้นก็เป็นฟิตเนสห้องฟิตเนสครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นห้อง guest room ซึ่งยังไม่ได้เริ่มทำครับ ยังไม่เสร็จยังไม่ได้เริ่มฟิตเนสประมาณนึง
โอ้ space เยอะมากนะ
เยอะ
เยอะครับเยอะ
เยอะมากเลยเฉพาะฝั่งนี้3ห้อง
เขามีจะนอนแล้ว
เขามีจุดรับแขกข้างบนอีก
อันนี้คงไม่ได้รับแขกหรอกพี่ไว้นั่งกันเองสองคนใช่ไหมก่อนนอนใช่ไหม
ไม่
บิวกันก่อน
อันนี้ไม่ใช่
จุดบิวอะ จุดบิว
ไม่ต้องบิวรุ่นนี้ไม่ต้องบิวแต่ว่าอันนี้เรายังไม่จบนะมันเป็นผ้าม่าน auto ครับเพื่อที่จะกั้นไม่ให้แอร์ลงไปข้างล่าง
ตอนแรกนึกว่าเป็นม่านกั้นนี้เหมือนนวดไทยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
จุดประสงค์คุณไม่ได้เอาไว้นั่งบิวเหมือนที่คุณบอยบอก
ผมรู้แล้วล่ะถ้าเที่ยวหน้ารายการนี้เขาติดต่อพี่มาพี่ไม่ให้เข้าไป
อ้าวทำไม
เขามาเนี่ยเขาจะมาทำลายทุกอย่างที่บ้านเราไอ้นี่หมดเลยเปลี่ยนความเชื่อแล้วก็ทำให้เราหมดความมั่นใจอ่ะ
ไม่เป็นอย่างนั้นเคนไม่ใช่
เขาเป็น interior ไงครูเป็นแบบนะดีไซเนอร์
เปล่าเขาแค่อยากรู้เฉย
ๆเพราะตอนแรกอะเกือบจะมาแล้วเดี๋ยวบ้านเสร็จอาจจะให้เอ๊ะตีท้ายครัวตอนนี้ไม่ให้มาแล้ว เขาจะฉีกทุกอย่าง
นี่เดี๋ยวนี่มันเด็ดมากเลยมันสวยมาก ดูวอลเปเปอร์ดิโอ้โหนี่มันแบบ โอ้โหสุดยอดอะ
วอลเปเปอร์ธรรมดาเลยครับพี่โดม
พูดถึงบ้านนี้นั่งอยู่ในบ้านเหมือนกินเป็ดโฟร์ซีซั่นอยู่เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ทำไม
อ้าวทำไมเงียบกันหมดเลย
ไม่มันคืออะไรอ่ะ
ไปห้องนอนไหม
คือจะบอกว่าเขาจะพยายามจะบอกว่ามีความจีน
มีความจีนใช่ครับ
พี่มันสไตล์อิตาลีนะที่เนี่ย
ไม่
no
นั่นน้องพี่นั่นน้องพี่
กูไม่มีพวกเลยวงการนี้อยู่ยากมาก วงการนี้อยู่ยากมากเลยนะ
นี่ครับ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากครับ อันนี้คือผมทำให้นุ่นครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ
อันนี้ห้องแต่งตัว ของคุณ
ของนุ่นครับ
อ้าวคุณมี2โซนเหรอ
2โซน ความจริงแล้วไอ้ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยมันฝั่งนี้มันควรที่จะเป็น walk-in closet ของ his and hers ก็คือเราแบ่งกันสำหรับผู้ชายอาจจะเล็กนิดนึง แล้วก็ที่เหลือ
เฮ้ยเนี่ยของหลุยตู้เนี้ยพี่ว่าพอ
อันนั้นไม่เก็บเกงในอย่างเดียวพี่ตรงนั้นอะ
เขาให้ผมล็อตเดียวเลย
ใช่ไหม
ล็อตเดียวเลย แล้วผมก็เลยบอกว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นห้องนอนความจริงเป็นห้องนอนใหญ่แล้วมันจะมี living room เล็ก ๆ แล้วก็มีดูทีวีได้ แต่ว่า
ก็เลย
ไหนๆเราไม่มีที่ที่จะไว้เสื้อผ้าของเราผมก็เลยต้องแยกส่วนอันที่เป็นห้องใหญ่ master เนี่ยก็เลยต้องหั่นมานิดนึงไว้เพื่อที่จะเป็น walk-in closet ของผม
เขาน่ารักนะเขายอมเมียเขาทุกอย่างเลยนะบอยอะยอมไหม
บอยพี่ไปอยู่ตรงนั้นนะ พี่ไปอยู่มุมแบบพี่เคยเห็นครับ
ยอมเมียบ้างไหม
ต้องเสียสละให้ภรรยาแบบนี้บ้างไหม
ใช่
คือผมมาโชคดีตรงที่ว่าผมมาทำเสร็จแล้วตกแต่งเสร็จแล้วแล้ว
แต่เปลี่ยนได้นะพี่ความจริงแล้ว
มันทำได้อะพี่มันเพิ่มห้องได้
โอ้ยอย่าเปลี่ยนเลยหลาย
พามาดูดิพามาดูตัวอย่าง
ไม่
นะ
แต่หลังๆมันเริ่มมีการทะเลาะกันเรื่องสเปซพอเขาเห็นเสื้อผ้าเราเยอะมากแล้วเราก็แบบคุมพื้นที่ไปหมดอะไรเงี้ยหลังๆเขาเริ่มบ่นคำหนึ่งผมก็เริ่มเอาตัวไหนที่ไม่ใส่ก็เอาไปเก็บไว้ดีกว่าไม่ต้องแขวนอยากให้เขามีเนื้อที่แบบเยอะๆให้เท่ากับเรา
ผู้หญิงอะเนาะ
ไม่แล้วบ้านคุณเคนท่าทางของพี่หน่อยกับคุณเคนเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะ
เสื้อ
ผ้า
พี่เคนน่าจะ
เสื้อผ้าเนี่ยยังไงมันก็ มันเป็นสิ่งที่ไอเนี่ยมันไม่มีทางพอ
ใช่
เราต้องโละออกตลอดครับ
โอเค
นี่พี่ต้องดูห้องแต่งตัวหลุยน่าใช้กว่าของหนูอีกนะ ห้องของเขาอะ
ขอไปดูห้องหลุยบ้าง
โอ้ยโอเค
ใช่สวยกว่าวะ
ฮะ
ไม่ของหลุยสวยกว่า
เฮ้ยไม่สวยกว่ามันแต่งเราผู้ชายด้วยกัน ไม่อันนี้ยังไม่เสร็จพี่ยังดึงไม่ได้
detail อย่างกับแบบร้านขายเสื้อผ้าที่ร้านขายสูทอิตาเลียนอะไรนะ
ไม่แล้วยังไงคุณพับเอาเหรอ
ไม่พี่อันนี้ความจริงแล้วเนี่ยอันนี้คือไว้เก็บจดหมาย
มีชั้นมีแขวน
แขวนตรงนี้
หมายแฟนคลับยังมีอีกเหรอ
อันนี้แขวนอันนี้ก็วาง
อันนี้พับใส่อย่างเงี้ยเหรอ
พวกกระโปรงกระเป๋าพวกหมวกกันน็อกพวกอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะก็เลย
อันนี้เขาต่อรองแล้วด้วยนะครับว่าเขามามองแล้วหลุยไม่น่าจะใช้หมดนะ เอาแล้ว
ขอสักช่องสองช่องซิอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะเริ่มเขาจะเริ่มอย่างนั้นก่อนไงเสียบไว้ก่อนช่วงนึงสักพักมันก็จะค่อย
กระจาย
เบียดนิดนึง
แต่ตอนนี้ไม่ทะเลาะกันแล้วใช่ไหมเรื่องห้องแต่งตัว
ชัดเจนแล้วค่ะ
ชัดเจนแล้ว
ว่าไม่ทะเลาะกันแล้วเพราะเรา
จบไปแล้ว
เรื่องของเรื่องที่เราทะเลาะกันหนักมากตอนแรกอะพี่คือจากบ้านเก่าอะคือเราไม่อยากให้เสื้อผ้ามันมากองอยู่กับพื้นพี่ ผู้หญิงคือเราใช้ร่วมกันแต่เราไม่ความรู้สึกว่ามันไม่เป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งพอเราแบบ จัดการได้เรามีความรู้สึกห้องนอนอ่ะมันไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ไอเตียงนอนมันพอดีอยู่แล้วค่ะมันไว้ใช้ไว้นอนเนาะไม่ได้ใช้ไว้แบบอย่างอื่นเนี่ยเราก็เลยพยายามจัดสรรให้มันคุ้มค่า
ห้องนอนมันก็ไม่ใช่ไว้นอนอย่างเดียวนะ
มันก็ไว้อื่นด้วย
เรามีแขวนทีวีไว้ดูทีวี
ดูทีวีในห้องกันด้วยเหรอ
สาบานว่าคิดอย่างนั้นจริง
อยู่
มีทีวี
เมื่อก่อนไม่ใช่คนแบบนี้เลยนะเดี๋ยวนี้อยู่ใกล้พี่บอยเป็น
เห็นไหมเห็นไหม
เฟี้ยงอุจจาระมาอีกแล้วเฟี้ยงอุจจาระเข้าบ้านนี้อีกแล้ว
พี่เคนเขาบอกดูอะไร
พี่เคนเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่พี่เคนเป็นแบบนี้
เนี่ยไปอยู่ญี่ปุ่นเยอะแล้วก็อีเตะอีไตอะไรก็ไม่รู้
จริงอ่ะ
อ้าวงั้นขอไปดูเตียงที่เขาเอาไว้นอนเฉยๆดีกว่าป่ะ
ได้
โอเคน
อนเฉยๆหรอ
ซึ่งยังไม่เคยนอนนะพี่
คือชีวิตเขาอะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ